สวัสดีครับพบกับเต้เต้และบอล Official ครับพี่น้องบริษัทภาพเบื้องน้องอุ๋งอิ๋งซาวด์เช็คครับ
ไม่เกินน้ำบอกค่ะ ไปเลยบ่ได้บอกค่ะ ความเบาของอายว่ากลับบ่ได้อายมีปัญหา เมื่อบ้านผู้เดียวสละคำเฮาสัญญาเลิกก็เลิกกัน หญิงที่รอคอยยังบ่อยสีหน้าดุดัน พอที่อย่าไปคุยกับมันหญิงคนนี้นั้นไม่มีดีอะไร ถามหาเหตุผลลำบากเห็นเขาลากก็ลงรถทัวร์ ไม่ได้ปวดที่ตัว แต่มันก็ต้องปวดใจ คิดพ่อหอดบ้านสิไปเว้ากับแม่จังใด บัดแม่ถามว่าเขาไปใส่วันเกิดอะไรจังบ่มาพร้อมกัน โอ้สากัน สากันน้ำตาเอ้ยเจ้าเดี๋ยวลังเสียงกระทบกระทั่งเสียงดังเข้าใส่หู ลูกโตนแม่บาดเพื่อแม่นั่นหูเจ้าเบ้าก็มาขอผู้เฒ่ารอเต็มเพื่อนที่ก้าวคำใดอา ระหว่างทางกรุงเทพอีสานรถวิ่งนานๆผู้โดยสารหลับไป เบาะหน้าเบาะหลังก็หลับเหลือบอกคนอาภัพนั่งทรมานใจ ขนาดคิดไป โอดบ่ได้ไม่สะอื้นออกมา ปวดใจเด้ ที่ให้แห้งๆก็บอกลาได้เพียงสะอื้นออกมาก้มเอาหน้าซบบ่อรถทัวร์ ภายในรถทัวร์เปิดเพลงเศร้าเหมือนจะย้อเย้ย ไม่น่าฟังเลยเปิดตอนนี้ตอนท้องฟ้ามัว รถแล่นไกลล้อละตามถนนคลื่นเอาความเร็วเร่งใจ รถแห่งใจใจแห่งอุกอังเอาบ่มีเจ้านางเฮียงคืนชีวิตมันบ่ไหลบ่เกลียง บอกเพียงบางเทื่อผู้พาเพื่อเดียวนางมีหักผู้กำลังพลางตา มาผู้มี เจ้าของแล้วเอ อีกรอบหนึ่งได้บ่คะ
อ่ะขณะที่รออีกรอบหนึ่งบนเวทีรอไม่ได้คือเราจะแจกสบู่สมุนไพร อิงออนอยากผิวเนียนหน้าขาวใสกับสบู่สมุนไพรอิงออนขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนมาเมื่อนี้บูธงานพอตั้งปุ๊บบัตรบ่ท่านได้ขายได้ท่านนั้นเรียบร้อยแล้ว
อิงออก จ้ะ จ้ะ
เออพี่น้องให้การสนับสนุนแต่ตอนนี้นะครับเราขออนุญาตแจกฟรีแจกท่านไหนท่านนี้คือมีตะกล้องแต่บนมานั่งพี่เขามานั่งพี่สว่างสนะ
อ่ะ เอาไปที่แจกฟรีแล้วนะครับแจกฟรีนะฮะ
แจกฟรีแล้วครับ
อ่ะแจกฟรีแจกฟรีลุกขึ้นมาเลยครับคนละหนึ่งก้อนนะ สบู่อิงออนนะครับ ขันบคู่กันกับไปร้านสะดวกซื้อนะครับเซเว่นก็มีขาย อ่ะต่อเลยใจล่ะ ได้บ่
แฟนคลับเอาทุเรียน อัน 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 ถั่วดินมาฝากพี่น้อง
หนุ่มๆใช้ได้สาวๆใช้ดี นะฮะคนมีอายุก็ใช้ได้นะครับ สำหรับอิงออน
ความเว้าของอายว่าหักบ่ได้อายมีปัญหา เมื่อบ้านผู้เดียวสละคำเอาสัญญาเลิกกันเลิกกัน หญิงที่รอคอยยังคอยสีหน้าดุดัน ขอพี่อย่าไปคุยกับมันหญิงคนนี้นั้นไม่ได้ดีอะไร ถามหาเหตุผลลำบากเห็นเขาลากคนลงรถทัวร์ ไม่ได้ปวดที่ตัว แต่มันก็ต้องปวดใจ คิดพ่อหอดบ้านสิไปเว้ากับแม่จังไง บัดแม่ถามว่าเขาไปใส่มันเกิดอะไรจังบอกมาพร้อมกัน โอ้สากัน สากันน้ำตาเอ๋ยเจ้าอย่า เสียงดังเข้าใส่หู ลูกโตแม่บาดเธอแม่นั่นหูเจ้าว่าบ่มาขอผู้เฒ่ารอเต็มเพื่อนสิก้าวคำใดอา ระหว่างทางกรุงเทพอีสานรถวิ่งนานๆผู้โดยสารหลับไป เบาะหน้าเบาะหลังก็หลับเหลือบ่คนอาภัพนั่งทรมานใจ ขนาดที่ไปโอดบ่ได้ให้สะเอื้อนออกมา ปวดใจเด้ สิให้แห้งๆก็บอกลาได้เพียงสะอื้นออกมาก้มเอาหน้าซบเบาะรถทัวร์ ภายในรถทัวร์เปิดเพลงเศร้าเหมือนจะเยาะเย้ย ไม่น่าฟังเลยเปิดตอนนี้ตอนท้องฟ้ามัว ต่อไป รถแรงไก่ลอเราตั้งถนนเวียนเอาความเร็วแรงใจ รถแห่งไกลใจแห่งอกอังเอาบ่มีเจ้านางเฮียงคืนชีวิตมันบ่ใส่บ่เกลียง บ่เกลียงบางเทื่อผู้พาเธอเดียวนางมีหักถูกกำบังทางตา มักผู้มี เจ้าของแล้วเออ ขอบคุณค่ะ
เหลือแต่กล้อง
ก็เหลือแต่กล้องตัวแจกเนาะ คันขายก็บ่เบิดเร็วปานนี้เนี่ย
เอาเพลงน้องรุ่นสองใหม่วันนี้นะจ๊ะเออเอาไปต่อลูกเพลงอะไรก็ได้คราวนี้
เออ
เออเรามานับสับซะก่อนป้าไปมาแก่จะดีหนีแน่เท่านี้ย้อเบิ่งกล้องพลัง
ให้ ให้ อะไรก็ ให้ของของฟรีไม่มีในโลก
จะของจะของยางมาทั้งนี้ตัวนี้นะจะบังกล้อง
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีพอกันไม่คลิปหน้าครับ